โอ้ทางพี่ของปลาพี่ ปลานี่เด้นี่ของปลาของหากินยากในจังหน่อยตัวนี้ ตลาดบ้านเฮาหัวแต่มาเด้อครับเพิ่งเห็น
ได้หยังได้เนื้อ
รังต่อหัวเสือ
บอกนะครับเป็นมวลซิวขอบสายไฟที่เราแดงขอบสายไฟนะครับ มีจะเป็นซิวโกบซิวแบนนะครับซิวโกบซิวแบนก็มีตะไบเหลี่ยม
บรรยากาศตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาครับเช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐครับ จังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวพาพี่น้องไปรอเบิ่งบรรยากาศนำกัน ห่านแม่น้อมครับห่านของปลาปลาแม่น้ำโขงเพิ่น เข้าใกล้บ่ทันได้อยู่พี่น้องครับเดี๋ยวผมออกมาเบิ่งทางพี่ สุดยอดบรรยากาศคือเก่าครับห่านแม่น้อมห่านของปลาปลาแม่น้ำโขงครับ ปลาเพิ่นได้มาหลายหลายเด้อพี่น้องนี่ ตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์ครับบ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ปลาโขงโซนข้างหน้าจะเป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับข้างหลังนี่จะเป็น เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเข้าใกล้บ่ทันได้หันลูกค้าเพิ่นหลาย ปลาแม่น้ำโขงห่านแม่น้อมครับข้างหน้าจะเป็นปลาแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องครับเป็นปลาแม่น้ำโขง ข้างหลังนี่น่าจะเป็นปลาเขื่อนลำปาวครับ ตลาดนัดเช้าบ้านหัวนาครับตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์บ้านหัวนาเพิ่นมีทุกเสาร์วันอาทิตย์ครับ อยู่บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีลูกค้าเพิ่น ยังหลายคือเก่าเด้อครับแถวบ้านเฮากินปลาดีๆ ผมพามาเบิ่งไกลๆนี่พวกนี้จะเป็นปลาน่าเป็นปลาเขื่อนครับ เขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์พุ่นนะ ข้างหน้านั่นจะเป็นปลาโขงแท้ ปลาอีกำอีตูปลาตองปลาตะเพียน ปลาขบ ปลากดคั่งหรือว่าปลาเครื่องบ้านเฮานะพี่น้องพุ่นนะ พูดน้ำเพิ่นก็เป็นกดคั่งกดเครื่อง
เอาแม่เมียแล้วทาเบิ่งปลาบ่
พุ่นเพิ่นเอาปลาขบปลาเนื้ออ่อนครับ อ๋อ สุดยอดอีหลีครับเพิ่นคั่วให้นำเด้อพี่น้องบ่คั่วเพิ่นก็ตัดตอนให้นะถ้ามันตัวใหญ่เฮาบ่เอาเบิด ห่านแม่น้อมครับ
น้ำลอยหนึ่งแม่ใหญ่
ห่านของปลาปลาแม่น้ำโขงเพิ่นลูกค้าเพิ่นก็ยังหนายังหลายคือเก่าครับ ตลาดเช้าบ้านหัวนาอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับเพิ่นคั่วให้นำเด้อพี่น้องพี่นะ มันตัวใหญ่นะครับเพิ่นก็ตัดเพิ่นก็แบ่งให้อยู่ ลูกค้าเพิ่น คือเก่ายังหนาแน่นคือเก่า เป็นกล้วยน้ำกล้วยก็มี15 บาทนะ <laughs> แก้มา สองครับพี่ครับ หลายนะครับช่วงนี้ปลาแม่น้ำโขงขึ้นหลาย แม่น้อมกองกุ้ง กุ้งสดๆกุ้งสดๆบ่แม่นถ้วยผองนะครับเพิ่นโจมมาโลดโจมบักใหญ่เลย <laughs> โจมเอากองใหญ่ๆเลย กองละ20ครับ ห่านแม่น้อมเพิ่นจะมีของปลาแม่น้ำโขงอยู่ตลอดเด้อพี่น้องครับอู้พุ่นน่ะ ปาดเครื่องเนี่ยลูกค้าเพิ่นไหม ห่านแม่น้อมเพิ่นจะไปลูกค้าเพิ่นจะไปหย่มอยู่เพิ่นครับฟัง ปลาแม่น้ำโขงครับหลายอีหลี สุดยอดบรรยากาศอีหลีครับ ของปลาแม่น้ำโขงตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์ครับมีทุกเสาร์วันอาทิตย์ ผู้ใดบ่เคยมาก็ลองมาสัมผัสเบิ่งครับของปลาอาหารตามฤดูกาลหลายครับ กุ้ง20 บาทเด้อครับเนี่ย เป็นกองบักใหญ่เลยเพิ่นบ่ได้ใส่ถ้วยเด้อครับเพิ่นเอามือจมเต็มมือแล้วพุ่นล่ะ เฮ็ดเป็นกองละ20 บาท อันซ้อนพุ่นลูกค้าเพิ่นก็หลายหลาย หลายทุกนัดหลายทุกนัด
นะครับปลาไทยนะครับนี่นะครับอยู่บนเอาเด้อนะครับ
คนหลายคนหลายคือเก่าครับเช้าเนี่ย ปลามาโดดแห้งแต่โดดดง มีหวกมีปลามีกบครับเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในนำกัน ว่ามื้อนี้พี่น้องบ้านเฮาเพิ่นได้หยังมาขายแหน่
จากว่านั่ง
โอ้คนหลายๆเด้อครับมื้อนี้ ผมมาสายแหน่จักหน่อยครับเกือบ7 โมงเช้าแล้ว
ครับในชีวิตของเรา
ร้านขายปลาปลาขายดีทุกนัดคือเก่าเด้อครับ ปลาดุกปลานิลมีทั้งสดทั้งเผาทั้งย่าง พู้นนะ อ๋อติโต กำลังคึกคักเลย ทางนี้เพิ่นซื้ออิหยังกัน กางเกงตัวละ35ใช่ล่ะซื้อไปใส่บ่35 บาทเด้ กางเกง35 3 ตัว100ครับ
5 บาทเนี่ย ไอ้จีไหนอ่ะ ไอ้พ่อ
เดี๋ยวมาโซนไปก่อนครับ ฝั่งนี้จะเป็นของป่า อาหารตามฤดูกาลครับ แน่
ก็ได้
สวัสดีครับผม ไปเก่งเป็นจังไดครับเลาะโอ้ได้หัวบักหอย
เบิดนี่จากใน3ถุงแม่
อ๋อไปใส่ตำบักหุ่ง
มันว่ามาสวยโพดว่าป้าดขนาดบ้านเราเสายังบ่ทัน
<laughs> ผมว่าแม่นไอ้เก่งแล้วสองรอบแล้ววะ
วอบุรีมาสวย
แม่นวะ
มันก็เลาะไป
ฮอดแต่รอบครับผมสิไปทางผีที่สวนทางกัน
รอก่อนครับผม โอเคครับ
ไอ้เก่งเคยอุบลครับเพิ่นมาหาเลาะตลาดบ้านหัวนา ช่วงนี้เลาะเบิ่งครับแถวนี้เพิ่นมีหยังขายกันเนี่ย ฮะ บาตีนไม้ผักก้านจอง โอ้แม่นอิหยังนี่เนี่ย กบตัวงาม
โลละ100ร้อยเดียวร้อยเดียว
ๆโลละ 100โลละ100อ๋อนี่เด้เพิ่นเฮ็ดใส่ถุงไว้แล้วครับนะ
ถุงละ10 บาทหน่อไม้ต้ม
อ๋อหน่อไม้ต้มถุงละ10 บาท
ผักนาวก็10 บาท
มีแต่อย่างละ10ละ10เด้อครับช่วงนี้มีฮอดกบแห้ง
กบแห้ง40 บาท
กบแห้งนี่หลายอย่างหลายแนวครับส่วนทางนี้มุมนี้จะเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลครับ แม่นเฮ็ดหยังเนาะทางนั้นเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเฮ็ดหยังเนาะทางนั้นเนาะ คือบ่ไปเก็บเห็ดละโงกคือเพิ่น
มื้อนี้บ่ได้ไปแล้วมื้อนี้
โอ้ยเชื่อแม่นออกหลายเนาะ อัน
หาน้ำบ้าน
อ๋อ โอ้ทางพี่ของป่าพี่ ปลานี่เด้นี่ของป่าของหากินยากในจังหน่อยตัวนี้ ตลาดบ้านเฮาฮอดแต่มาเด้อครับเพิ่งเห็น
ได้หยังได้เนื้อ
รังต่อหัวเสือ
แม่น
ต่อเราหั่งงามๆเลย พูดละเท่าไหร่นี่ครับแม่ค่ะ200 บาท แนวหากินยากในจังหน่อยเด้อครับฝีมือในจังหน่อยจังสิได้กิน ปีละครั้ง หั่งต่อหัวเสือ พอได้เห็นครับ เจ้าแรกที่กำลังมา หน่อไม้ส้มหน่อไม้แปรรูปหน่อไม้ส้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้สด
ถุงละ10 บาทเด้อหน่อไม้สดหน่อไม้เผาหน่อไม้
โอ้ถุงละ10 บาทนะ
มึงเก็บได้โดนตัวเขาย่างดีเขีย
ได้อะถุงละ10 บาทเนี่ย
ถุงละ10กองนี่ก็10พวกพี่กอง
จะแม่นประเทศถือกเนาะช่วงนี้เนาะ10 บาท10 บาทเท่านั้นครับทางนี้ หน่อไม้บ้านเฮาผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเองเฮ็ดมาขาย
ใช่บอก
พี่ กับ ของกินบ้านๆอาหารตามฤดูกาล เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลมันครับ ได้หยังเพิ่นก็เอาอันนั้นมาขายหั้นนะช่วงนี้
ให้มึงนำบ่
ท่านี้จะเป็นหัวหอยปลาบู ผักนางอ่างหญ้าครับช่วงนี้ อุดมสมบูรณ์เขียวขจีนะจังหน่อยมันได้น้ำได้ฝนนะพี่น้องครับแต่ว่าปลูกยากเด้อพี่น้องผักหน้านี่ไหม ผักหน้าฝนนี่ปลูกยากกว่าหน้าหนาวเด้อครับช่วงหน้าหนาวนี่ปลูกผักง่าย หน้าฝนนี่มันจะแบบ เป็นบ่งเป็นเน่าเป็นเปื่อยนำนะครับช่วง ปลูกยาก หน้านี้มันจะแพงนะจักหน่อย เอาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศทางพี่ครับ
เข้ากับบ่ได้ทำจักเทื่อ
หน่อไม้สดหน่อไม้ ต้มของป่าก็บ่ค่อยหลายเด้อครับช่วงนี้
น้ำท่วมที่บอก เขาคือว่าน้ำบ่มีพ่อให้
นี่เห็ดละโงกมีอยู่จานหนึ่ง
แต่ย้อนแนวสิละ
เห็นอยู่จานหนึ่งเห็ดละโงก
มันก็เฮ็ดนาบ่ได้ค่ะ
เห็ดละโงก ปลาตอง ยอดผักอิหยังก็ผักขี้นิน มักมะระขี้นกนะครับยอดมะระขี้นก ของป่าอาหารตามฤดูกาลก็มาบ่ค่อยหลายครับช่วงนี้ครับ มันแต่ว่าเห็ดมันออกหลายเด้อพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นก็สิเก็บมาพอแต่ได้กินนะ คือสิบ่ได้ซื้อได้ขายกันจังซี่นะ มันบ่ค่อย มันบ่ค่อยหลายครับมันแบบว่า คนหาหลายกว่าเห็ด คนหลายกว่าเห็ดออก พี่เจ้าของร้านเพิ่นย่างเลาะอยู่พี่ ไปเบิ่งร้านแม่หน่อยครับ เพิ่นได้ปลามาหลายบ่มา จะเป็นปลาเขื่อนลำปาว พวกนี้นะครับจะเป็นเขื่อนลำปาวผมเห็นเพิ่นจับขึ้นอยู่ผมเบิ่งในคลิปมันนะ เป็นเขื่อนลำปาวตัวนี้จะเป็นปลาแม่น้ำโขง ปลาอีกำอีตูนี่เป็นปลาโขง ปลานางเพิ่นก็เบิดแล้วตัวนี้ เจ้าของร้านเพิ่นไปแลกเงินอยู่
นาตีจะบ่มีติ
ตัวนี้ อุ้ยคักแน่ครับร้านเพิ่น ร้านแม่นอมมี หลายอย่างอยู่ไปเดี๋ยวเราเลาะไปทางที่ครับ บรรยากาศ การค้าการขายปลาแม่น้ำโขงครับช่วงนี้ปลาแม่น้ำโขงก็จะขึ้นหลายนิดจักหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงฤดูน้ำหลากนะครับ ตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์บ้านหัวนาเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดมักกินปลาแม่น้ำโขงนะ ปลาโขงทางนี้บ่ทันมีเป็นโรคเป็นหยังเด้อครับยังกินได้ เบิ่งลูกค้าเพิ่นหลายคือเก่าครับ ร้านแม่ร่อนร้านของปลาแม่น้ำโขงครับ หลายอยู่ปลาเพิ่น ปลาตอง ปลาตองอีกำอีตูครับกับปลานางพู้นปลานางทางพุ่น ร้านแม่รอนปลาสด
ไข่ปลาค่ะ โลละ100ค่ะ
ห่านแม่รอนปลาสดครับปลาแม่น้ำโขงเพิ่นขายเป็นของปลาปลาโขงคือกัน เพิ่นจะไปหลายๆตลาดครับแต่ว่าที่แน่ๆตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์ครับบ้านหัวนา ตำบลหัวนาเฮาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับเพิ่นจะได้ปลามาทุกนัดนะครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจปลานะ ปลาแม่น้ำโขงครับ อย่าลืมแวะเข้ามาเบิ่งตลาดนัดเช้าบ้านหัวนาครับ
จะเสียไฟหนึ่งบอกเบิด
เพิ่นมีไข่มานำเด้อพี่น้อง ไข่ปลาไข่ปลา ตอนนี้จะเป็นปลาตอง ปลาอีกำอีตู ปลากดปลานาง ตัวมักตัวเอือบก็มีนะครับปลามักนี่เพิ่นจะใส่เป็นปลา อิหยังกว่าล่ะปลาสวยคล้ายๆปลาสวายนะพี่น้อง คล้ายๆสวาย แต่ว่ามันจะเป็นปลาเพิ่นจะช่วงนี้เพิ่นจะมีปลาอันนั้นมานำเด้อครับเป็นปลาไอ้ มาจากทางเขื่อนลำปาวนะ เอ้ยทางนี้ปลานาง ปลาขบปลานางปลาแม่น้ำโขงครับ ปลากบโลละ220 บาท
มาแต่ไหนล่ะบ่ จะมาซื้อหอยแครงโลละ60มาแต่ไสวะ
หอยแครงอยู่ไส60 บาทครับ
ฮะเห็นอยู่บ่
บ่เห็นแต่ผมฮอดแต่มา
ไม่รุ่นแล้วซื้อว่าเพิ่นละว่า160
<laughs>
ไหนบ่แล้วว่า160
หอยแครง ปลากล้วยเพิ่นคือหวีใหญ่แท้
แต่ว่าเราว่าคนหุ่มก็นั่งอยู่แล้วว่ะ
มีอยู่กับบ่จัก
หรือเขาเจ้ามาลดราคาบ่
ว่าแม่น
แม่มี
เอาอยู่
ปลาสูตร ปลาสูตรปลาขาวปลาหยังบุนี่
เอียน
ปลาเอียน <laughs> ตัวนี้ปลาสูตรเนาะครับเนาะ แม่เฮ็ดถุงจักบาทตัว
ถุงละ60ปลาสูตร
ปลาสูตร
ปลาสูตรเขื่อน
เขาเจ้าเอาไปฝากลาบบ่นั้น
แม่นเอาไปปิ้งกิน
ไปปิ้งไปลาบ ได้หอนเอียนมานำมื้อนี้ จับยากก็ดอกเพิ่นยังได้มาอยู่ ปลาไหลปลาไหลครับ ห่านแม่เราก็จะมาประจำอยู่มุมนี้เด้อครับตลาดเช้าบ้านหัวนา ของกินบ้านๆอาหารตามฤดูกาลต้องแวะเข้ามาเบิ่งทางนี้ครับ บรรยากาศดีมื้อนี้ฝนคือสิบ่ตก หอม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 ไก่บ้านย่างแอดมินก็เจ็บ หันคออย่างนี้จักหน่อยครับเป็นแบบเหมือนคอตกหมอนบ่เขาเจ้าเอิ้น แมงจีรอจิโปม บ่มีของแปลกเลย จิโปมจิรอ
เอาอยู่ค่ะเอาอยู่
ปลามักปลาเอือบครับห่านเอื้อยนด
ไข่ปลาเก็ตจะบ่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ปลาโจก ปลาโจกปลาโจกไข่ปลาครับไข่ปลานี่ก็เอาไปหมกไปอันนี้เนาะ แซ่บคือกัน ของแปลกบ้านเฮาบ่ค่อยมีดอกมีแต่หั่งตอบางหันล่ะที่ผมพาเบิ่งบางหันนะครับของป่ามัน เริ่มจะหายากช่วงนี้จะเป็นหน่อไม้แล้วครับของป่า ปลานิลปลานิลปลาดุก
ถามว่าเขางาม
ได้ยังครับทั้งนั้น
ถือว่าไป เจ๊มันงาม
ครับ ขายแน่อยู่ครับตลาดบ้านเฮายังคึกคักคือเก่า เพราะว่าอาหารมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลมันนะครับแต่ว่าก็ เอ้า แต่ก็ยังมีของกินของขายหลายๆอย่างหลายๆแนวนะครับ ตามฤดูกาล
เอาหยังทอดไก่
ไปครับผมย่างอันยาวๆทั้งผีลองเบิ่ง
อันนี้ปอเปี๊ยะข้าวเหนียวสังขยา
ผลไม้ตามฤดูกาลครับ ลำไยบ้านก็มาหลายๆครับช่วงลำไยกำลังออกหลายไหม
ไปบ้านแล้วเนาะ
หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับของกินบ้านเฮาอู้ตอนนี้หน่อไม้ไล่ครับ สดๆเลยนี่ไหม หน่อไม้ไล่หอยหอม นี่ครับจะเป็นหอยหอมบ้านเฮาหอยหอมบ้านเฮาแท้มันจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง มันจะบ่ลายบ่อันนั้นมันจะออกสีขาวๆกับสีน้ำตาลปนกัน หอยหอมหอยจุ๊บลูกใหญ่ๆแม่มันบ่อยู่เจ้าของเพิ่นหนีไปไสบุ เจ้าของเพิ่นไปรอทางใดบุ บรรยากาศตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์บ้านหัวนาครับจะประมาณนี้แหละช่วงนี้ของปลาอาหารตามฤดูกาลก็บ่ค่อยหลายปานใดนะ จะมีนิดๆหน่อยๆครับตามฤดูกาลมันเนาะ คนก็ถือว่าหลายอยู่คึกคักอยู่ครับมื้อนี้ อีกหนึ่งสินค้าครับพี่น้องครับช่วงหน้าฝน ที่ขายดี เป็นลูกพันธุ์ปลาครับมี ปลานิลมัน มีหลายอย่างเด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าหลักๆจะเป็นปลานิลเลย ตัวนี้ปลาหยังครับนี่ดำๆเนี่ย
ตัวนี้ปลากำครับผม
ปลาอีกำ
แม่น
โอ้อีกำอีตู มันก็เลี้ยงได้คือกันเนาะปลาแบบนี้เนาะ ปลาน้ำจืด
มันก็สร้างว่าตาย
ตัวนี้ปลากระโห้
ปลากระโห่บ่ครับนี่ ปลากระโห่น้ำเด้อพี่น้องครับตัวนี้ล่ะครับเนี่ย
เอาตัวนี้
ตัวนี้ปลากดครับผม
ปลากด
ปลากด
กดเหลืองบ่ครับ
แม่นครับกดเหลือง
ต้องเอาเพิ่นใหญ่จังหน่อยเนาะสีเพิ่นยังสิเปลี่ยนเนาะ
แม่นครับ
ปลากดเหลืองก็มี เพิ่นขายตัวจังไดรุ่นนี้ครับ
รุ่นนี้มัน40ตัวร้อยตัวร้อยเงินครับผม40ตัวตัวร้อยเงิน
40ตัวต่อร้อยเงินปลากดเหลืองเนาะครับเนาะปลากระโห่แล้วครับเขาขายจังไดนี่
กระโห้นี่40เพื่อนครับผม
40ตัวต่อ100บาท
แล้วแต่ไส้ครับผม
อ๋อแล้วแต่ไส้แล้วแต่ขนาดมันนำเนาะ
แม่น
เอาเบิดนี่
อ๋อ บัตรปลานิ่นเท่าไหร่ครับปลานิ่นรุ่นนี้นะ
นี่รุ่นนี้คือ100กว่าตัวครับ
100กว่าตัว100บาท
แม่น
มีหลายไส้หลายขนาดเลยครับผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมสิแปะเบอร์โทรให้อีกรอบหนึง มีปลาตะเพียนตัวนี้ปลาตะเพียนบ่ครับ
แม่นครับผม
ตะเพียนเขาขายยังไงครับ
เพื่อนกับถุงละ100กับ100กว่าตัวครับ
100กว่า100กว่าตัว100บาท
ครับก็แล้วแต่ใส่เพื่อน
แล้วแต่ไส้เนาะขนาดน้อยขนาดใหญ่เนาะ ตัวนี้บึกบ่ครับปลาบึกบ่
แม่นปลาบึกครับผม
พอดีเลยได้
ถ้าไส้ใหญ่ประมาณนี้ตัวละ
ตัวละ30 บาท
ตัวละ30บาทปลาบึก ถ้าไส้ใหญ่ประมาณนี้30บาทรุ่นนี้รอดแล้วเนาะ
แม่น
รอดแล้วครับเลี้ยงง่ายไปลง
แต่จะใส่เพื่อนครับผม
มันแล้วแต่ใส่แล้วแต่ขนาดได้ครับผู้ใดสนใจเนาะเดี๋ยว ผมสิทิ้งเบอร์โทรติดต่อไปให้จังโทรมาสอบถาม
อันนี้
สอบถามราคาสอบถามได้ครับ เพิ่นมีหลายอย่างนะครับแต่ว่าเน้นๆกับปลานิ่นมันนี่ปลานิ่นนี่หลายๆครับ อันนี้เป็นปลาดุกตอนนี้ถามเพิ่นว่าท่านใดเพิ่นนับอยู่
กดตัวจักบาทนี่
ปลาดุกปลาดุก
กดนี่บ่ครับ
ปลาดุกก็มีหลายไส้
2 บาทหน่อย
หลายไส้หลายขนาดด้วยครับเป็นปลาน้ำจืด
แล้วมันจะเอา
ปลาน้ำจืดครับ มีหลายสายพันธุ์หลายชนิดพี่นะข้างหลังพี่ก็แม่นตัวนี้ อ๋อพี่ข้างหลังพี่ก็มีเป็นบ่ทันเหี่ยวอยู่
ครับ
นี่ครับเจ้าของร้านเรากำลังขายอันนั้นอยู่ มีหลายไส้หลายพันธุ์หลายขนาดครับสำหรับผู้ใดสนใจอยากได้ปลาไปปล่อยเนาะ เดี๋ยวผมสิทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับจังโทรมาสอบถามเพิ่น
ไปยังมือละ สร้างมือตั้งแต่100ตัว
โอ้เพิ่นเมาเบิดปลาดุกหยังตัวนี้ครับเพิ่น
ดุกอุยครับผม
บิ๊กอุย
ครับ
ตอนนี้เพิ่นขายอยู่ตลาดเช้าบ้านหัวนาเด้อครับตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาเพิ่นจะอยู่มุมฝั่งทางทิศเหนือของตลาดครับผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาเบิ่ง แวะเข้ามาสอบถามได้
100 ตัวนี้มาถึงแล้วครับ มีรุ่นลอยรุ่นใหญ่
ใหญ่นะคะใหญ่จักตัว
ประมาณ100ตัว
บ่มันตัวละ
บ่ครับ มันแห้งๆมัน <laughs> มันได้อยู่40ตัว
ประมาณแพงๆปลานิลปลานิลมันสิบ่ออกลูกเนาะครับ
มันจะปลามัน คือเก่า
นี่คือเก่าครับ6 เดือน
แม่นค่ะ
มันหลุดหมันนะครับหมันมันบ่ได้ถาวรนะผม
แม่น จะเป็นอย่างเขาเห็นว่า6 เดือนเพราะว่าเขาเลี้ยงน้ำกัน
กระชัง
น้ำไหลนะ
เนาะ
นับมันลวงเลื่อยแถมเนี่ยก็ได้หรอกครับ
เล็กน้อยมันก็หลงเพิ่นยังสิได้หลายเด้อบาด
ได้หลายเรื่อยหน่อย
จังหวะ
หน่อยแล้วไหนแล้วนับ
แต่มันได้หลายได้น้อยว่าถ้าเพิ่นหลง
หลงได้หน่อยเนี่ยหลง
เอาสำหรับผู้ใดสนใจปลานะครับเพิ่นขายอยู่ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาแล้วก็อีกหม่องหนึงก็สิแม่นตลาดเช้าอำเภอตะการ ตะการเพิ่นก็ไปได้เนาะช่วงนี้เนาะ
ไปครับ
ตลาดเช้าวันพุธอำเภอตะการพืชผลเด้อครับเพิ่นไปจากตลาดช่วงนี้ครับ
ตลาดหัวหน้าครับ
ตลาด
ใช่กับไปวันศุกร์
วันศุกร์โพไซเนาะ
ใช่ครับบอกที่
วันศุกร์ตลาดเช้าโพไซก็ไปเด้อครับแล้วก็ นี่ละออมแอมอยู่แถวนี่ละตะการก็ไปวันพุธ แล้วก็วันอาทิตย์ครับอยู่ตลาด อ๋อตลาดเช้าวันจันทร์อยู่เขมราฐ ผู้ใดบ่ทันอยู่นี่ครับมื้ออื่น ขึ้นไปทางตลาดเช้าวันจันทร์ครับตลาดเช้าวันจันทร์อำเภอเขมราฐ เอาเดี๋ยวจังใดผู้ใดสนใจเนาะครับจังโทรมาติดต่อเดี๋ยวผมแปะเบอร์ไว้ให้ สำหรับคลิปนี้ที่นี่ขอบคุณครับ